คืออยากแก้แพ้ปะ
น้องจอย อันนี้ต้นตรงกับเวิร์ดแรกใช่ป่ะ
พี่ภูมิเก่งมากนะ
เก่งมาก
ร้องกันแบบนี้ได้
คนหัวไวด้วย
เสียงจะสูงขึ้นแล้วนะเว้ย
ยังสูงอยู่แล้วนะความจริงอ่ะ
ตอนแรกไม่สูงมากแต่ครูไก่ปรับ A8 แล้วแบบแป๊บเดียว
คนเป็นอ่ะเราคนแบบคนหัวไวอ่ะ เพราะว่ารู้เลยได้คนหัวไวดูจากไหน ลูกทุ่ง สากลไทยคือถ้าคนปรับเสียงได้คือเรียนเก่งเรียนแบบเก่ง หูดี
200
มีความสุขมีความสุขต่อไป
ซ้ายขวา
การต่อไปตาแก
ไม่ร้อนหรอก
เดี๋ยวเขาเรียกแต่ว่าตาจัน
มีความสุขมีความสุข เมื่อมองท้องฟ้าเมฆลอย
อะไรนะ
ลอยไป พวกตึงๆ
เขาเรียกพี่เขาเรียก
แกเหรอ
ที่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นพัน
เสียงมันที่ภาษาจีน
อืม
รายการ
ที่ลาดพร้าวนะ น้องเคยไปดูน้องเคยไปปีแล้ววีคแรกเลย
มี นั่นแหละก็มีไม่เยอะนะ
อะไรหรอ
เอ้ยไม่ปีแล้วปี
แกต้องสมาธิ
เอาแค่เนี้ยหนึ่ง
ตาม
อยากร้องได้
อันนี้ไหมตอนนี้ไหม เอาตามา
我心
เอ้ากับ
ตอนนี้หลับตาปวดเลย มันดีขึ้นกว่าเมื่อเช้าอะ
ไม่เลยเอ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอเอาน้ำแข็งมาตัวแล้วมัน มันแดงๆอ่ะ มองท้องฟ้าเห็นเมฆลอย ลอยไปก็ปัด
Star
ใบไม้ปลิวไหว
ดีขึ้น เมื่อเช้าบวมกว่านี้
คู่เดียวค่ะ
แล้วก็น้ำตาเทียมอ่ะ
มีอยู่ในกระเป๋าแล้วค่ะ
I won't give up on but even if it's not yeah. I won't give up. เอาเลย ยัง
อยากร้องได้มากเลย
โคตรมัน
I want give up นะ
เดี๋ยวฝากฟังเสียงผมนะ
เหมือนแบบทีมงานมอง แบบไอ้นี่ทำไมเสียงเป็นแบบแปลกๆ
เข้าก่อนเปิด
โอ้ย ก็มาเขาก็มาเหมือนกัน
ทำอะไรกัน
บ้าเหรอ เมฆฝนบนฟ้าคงรู้
ฟ้าดิปกติอะ
แบบ เราก็แบบมีเต้นมียืนหยุดร้องแต่คือเขาเต้นทั้งเพลง เขาชอบ
ทุกคำด้วยใช่เต้นทุกคำ
คนเกาหลีอะ อะไร What?
ตาแข็งนะ
ตาแข็ง
ได้นะ
เขินละ เขินจัง
ทดสอบสายตา
ใหญ่ เกี่ยวกับที่เป็นลูกสาวกำนันร้องไงนะ อะไรแบบพ่อแบบ เหมือนพ่อร้องให้ลูกแบบเช้าค่ะใครจะแตะอะไรเงี้ย สองคนนั้นเขาทำอะไรกัน
เปล่า ลองยิ้มเลยยิ้ม
เขาทำกันอย่างเงี้ย
เอาตายิ้มด้วยเออเนี่ยตาเนี่ย ตายิ้ม
บอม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 
สายตาของเธอตั้งใจ
นี่
โอ้ย
ฉันนั้นก็ทำได
เกิด้ทันไหมเพลงนี้
แค่มองจากตรงนี้
เกิดทันเปล่า แบบเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ใจ
อ่าฮะ
50 เซน
เอา
ได้ไหมคะ
50 เซน
ได้ไหม
มันเยอะไปเปล่า
มันน้อยนะยังไม่ถึง50
Oh yeah I believe อะนะ Oh I believe I believe
ต้องดู
ทำสายตาเหรอ
ต้องดูจริงจังนะเพลงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เราสามคนตรงนี้ร้องแล้วใช่ไหม
คนนั้นยังไม่ร้องครับ
ยังไม่ได้หรอก
ร้องยัง สองคนร้องแล้วตอนนี้ตอนที่ร้องนะ โปรดิวเซอร์มีคนที่เราได้ยินเนี่ยตอนนี้ได้ยินชัด นะได้ยินชัด feel ได้เลยนะ feel ได้ไหม feel หมายถึงอารมณ์เราที่ร้อง ได้ไหมได้นะชัวร์นะ อย่าให้พลาดนะก็ได้ยินชัดเจน ดนตรีได้ยินฟังนะช่วยกันใช่ไหมมีอะไรต้องรีบบอกนะ
ได้ยินชัด หนู ว่าได้ยินแต่หนูไม่รู้ว่าข้าง ล่างคือแล้วแต่ถ้าเราได้ยินก็คือโอเค
ไม่ต้องไปสนใจ เรา เอา feel เราเข้าใจไหมเอา feel เรานะเอา feel
ได้ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นเอา feel เรา
เขาถามตั้งใจอยู่ข้างล่างแบบได้ feel ไม่ได้ feel
ฮะ ฮะ ทำไม
อะไรอ่ะพี่มองอะไรเนี่ย
ให้
วิพี่ข้างในมีตะปู
ลองเพลงมุก ลองเพลงมุกดิ ลองเพลงมุกแล้วโอ้เย่ I believe
กระดกลิ้นอะ
ให้มุกทำนะ
Oh yeah I believe I believe
เยอะไปไหม
เนี่ยมันร้องไงนะ
เยอะไป
นี่อะไร believe ใช่ไหมตอนเยอะๆ believe believe อย่างเดียวปะเอ้ย I believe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  เราข้อสุดท้ายก็หวัก
ลองงั้นเหรอ
Oh yeah ลองทำดิ
I believe oh I believe I believe
โอ้พี่ไม่มี
oh yeah
feel หน้า ถึงหนูไม่มีสำเนียงนะหนู feel มาแต่ Oh yeah I believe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 
โอเค
Oh yeah
ก็ดีฮะ
Oh yeah <laughs> บอกแล้วว่า Oh yeah ต้องอ้าปาก Oh yeah I believe
แหบเลย
Oh yeah มันก็ต้องอ้าปากใช่ไหม Oh yeah ใคร Oh yeah I believe ก็ต้องปากใช่ไง Oh yeah
พี่ภูมิน้ำเราอยู่ไหนอะ
เขาจะได้รู้
มีกล่องนู้นอะเอาน้ำในกล่อง
นิ้ว
ลองทำอะไรนะ ทำตา
Oh yeah เหมือนพี่
ไม่มันก็ต้องแบบ ได้ มุกทำได้อยู่แล้วพี่รู้ว่ามุกทำได้เลย เซ็กซี่เซ็กซี่ ให้มันแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ ของจริงมาแล้ว
ชีวิตต้องมาพบจุดจบ ใช่อ่ะพี่ร้องได้พี่ร้อง
ร้องไห้เหมือนแม่ต่อยไม่ได้
หน้าบ้านอะนะ ใช่
แล้วหันไปคือน้ำร้องไห้แล้วน้ำหันไปเจอคิวอ่ะ
เห็นละ พี่ถ่ายรูปว่าพี่มาถ่ายรูปพี่เป็นคนถ่ายถือกล้อง
พอเลิกพูด พูดให้ฟังแค่นี้แหละ
ตลกคือตรงที่มันถ่ายหมวยอยู่แล้วพอแบบว่า น้าหมวยบอกว่าให้หมวยถ่ายกับคิวหน่อยเอากล้องหลบนี้เลย เห็นแล้ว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 
ไม่คิวกำลังบิ้วอารมณ์อยู่
เขาบอกว่าอย่าบิ้วเยอะเดี๋ยวจะไอ้นี่ไง ซ้อมก็คือซ้อม
ก็รู้ก็นี่ก็บิ้วเฉย
เอออย่าเพิ่ง มันจะเฝือมันจะเฝือ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ถ้ามันงับนะ เป็นคนสุดท้าย
ที่ได้รู้จริงๆเพลงนี้ตรงมาก
เออตรงเหมือนกัน
จะร้องไห้
แต่แกยังไม่ได้ ช่างมันเถอะ
ที่เพิ่งจะเข้าใจ
บอกแล้ว
เรื่องเธอกับเขา
โอ
ปิดอยู่นานเท่าไร
้ ร้องจริง
มาเฉลยเอาในตอน
เออ
พอแล้วคิวตาบวมจะตายอย่างเงี้ย
เล่าให้ฟังไหม เล่าให้ฟังไหม
อะไร
รู้เพราะอะไรรู้ปะ รู้เพราะมันอะ ทักแชทเฟซมาเว้ยว่าให้เลิกยุ่งกับหมวยเพราะมันเป็นแฟนหมวย
อ๋ออันนี้คือตอนไหน อันนี้คือตอนไหน
นี่คือนานมาละคือประมาณ 2-3 เดือนแล้ว
อ่า
บอกว่าเป็นแฟนหมวย อ้าวอะไร
บ้า
งงตอนแรก แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
แต่ถามตรงๆน้ำเข้าข้างพี่คิวนะ
เรื่องนี้เหรอ
เออแต่คือน้ำสนิทกับพี่หมวยไง
แล้วมีวันหนึ่งอะไรวะ
เพราะพี่หมวยเป็นเหมือนน้ำ
แล้วมีวันหนึ่ง
คือพี่รู้ไหมว่าจุดจบมันจะคืออะไรยังไงอ่ะพอพี่หมวยเป็นเหมือนน้ำเดะเลย ยังไงน้ำก็ ไม่มีทางเลิกกับอีกคนนึง แล้วยังไงน้ำก็อาจจะยังยื้อพี่ต่อไป แต่พี่หมวยทำแบบเนี้ยเหมือนกับน้ำเดะตรงที่ว่าน้ำรักแฟนน้ำมากน้ำเลยบอกว่า เดี๋ยวเธอจะเสียใจไปมากกว่านี้
แต่มัน
แล้วมันก็เป็นเหมือนพี่ที่มันไม่ยอมแต่พี่หมวยก็รักพี่พี่ยังอยู่ตรงนี้ก็ยังจะต้องเจอแบบนี้ต่อไปไม่ว่าอีกนานเท่าไหร่ก็จะเจอต่อให้คนนี้ไม่อยู่อีกแป๊บหนึ่งก็จะมีอีกคนหนึ่งมาแทนที่ เพราะพี่หมวยเป็นเหมือนกับน้ำเพราะฉะนั้นพี่อ่ะ
เฮ้ยตบแทนได้ไหมกูตบ คือแบบ มีวันแล้วมีวันหนึ่ง
ไม่เข้าใจทำไมไม่พอ
แล้วมีวันหนึ่งเว้ย
ไม่ได้แบบไม่พอแบบเรื่องอย่างอื่นเรื่องแบบ เนี้ยเหมือนอาจบางทีมันอาจจะอยู่แบบนานเกินไปจนเรารู้สึกว่า เพื่อนเกินไปเพื่อนจริงๆอ่ะเพื่อนอ่ะ จนความรู้สึกจริงๆแล้วมันควรจะมีความรู้สึก
ไม่ เคยมีคนอื่นไม่เคย
in love มีความสุขบ้าง
เออไม่เวลาเอ็มมีแฟนเอ็มจะพอกับคนเดียวมากเอ็มจะไม่อยากมีใครแบบลุกเป็นเอ็มเป็นอย่างไงอ่ะเอ็มก็เลยไม่เข้าใจเว้ยว่าแบบ
ไม่มันแล้วแต่คนเนอะ อย่าง คนเก่านะว่าคบตั้ง2-3 ปีกว่า
ครบ 3 ปี
3 ปีกว่านั้นจะมีคนอื่น
ไม่คือแบบอย่างคนอื่นทักมาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่ตอบ
ใช่แต่นะไม่เคยให้ไลน์ใคร ไม่ใช่ว่าไม่มีแฟนก็ไม่เคยให้ไม่เคยให้ไลน์ใครไม่เคยแจกเบอร์ไม่เคยแบบต่อให้ยังไงก็ไม่ต่อให้โอ้โหหล่อมากปานเทพบุตรเดินมา ยิ่งแบบถ้าเจอกันในสถานบันเทิงนะ no เลย นี่แบบคุณเอาอะไรมาตัดสินนะเอาอะไรมาตัดสินว่าแบบชอบเราตรงไหนเพราะว่าเราอยู่ในแบบด้านแย่ด้วยอ่ะ
นี่ก็ไม่เคย
ทำไมไม่ชอบ
สถานบันเทิงไม่เคยเลย
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหนื่อยล้า
อ๋อโอเคโอเค
เธอนานนานนานแต่ก็คงต้อง ใจที่ไว้วัน ใจก็
ร้อน
ชิมซิร้อนไหม ผสมแล้วระวังระวัง
ได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
ร้อนเหรอ
ร้อนแบบกินได้ ร้อนแบบมันจะร้อนปากแต่กินได้ สบายเลย แต่ถ้ากินร้อนไปมากไปตรงนี้จะ ใส่เพิ่ม
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายฉันต้องกลับไปจะเคียงข้างฉัน
นาฬิกา
แล้ววันของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอบ้านดี
แต่ใจก็ดี
ใส่น้ำเพิ่มเถอะร้อนไป
เธอนานนานนาน
ก็คงต้องรักใจที่ไว้วัน
แก้วเดียวที่กินได้กัน
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
มันจะร้องอะไรแบบ เธอก็รู้ทั้งหัวใจ พี่แล้วมันก็แบบถ้าออกจะมีร้องเพลงออกปะ
ไม่มี
หรอ
ไม่มี
ก็มีแต่นักล่าฝันนะที่ รวมกันร้อง11 คนนะ
ไม่คนที่ออกไม่ได้ร้อง
คนที่ออกก็เดินลงไปข้างล่าง
แล้วกระเป๋าลงไป
สวัสดีไปก่อน ร้องอ่ะมีร้องอ่ะเฮ้ยก็มีร้องอ่ะ
ออกไม่ออกก็ร้องอ่ะ ทำไม
ตอนนี้ก็เป็นหมื่นอะ wireless อะ
เป็นไร
ถ้าเป็นแบบเป็นมีสายใช่ป่ะตัวนี้ถ้ามีสายก็ประมาณ6,000
เดี๋ยวทำให้ดู
กว่าบาท ต่อตัวนะ
เนี่ยต้องเวลายืนคุยต้องทำอย่างนี้
อยากใช้แบบไม้เป็นแสนอ่ะ
พี่หน่อยเอาอีกต่อ
Telefunken ไง
ฮะ
Telefunken ตัวแบบตัวแพงสุดแล้วเป็น wireless ตัวแสนกว่าบาท เคยใช้แล้ว
เนี่ย แบบไม่ยิ้ม
เพราะมากใช้ของพี่
มันต้อง
ยิ้ม
โทนี่
ยิ้มเพลงเนี้ย I believe มันต้องยิ้ม
เยอะๆยิ้ม
อะไรนะ
เคยดูของพี่โทนี่กี่เขาใช้อ่ะ
ยิ้มเยอะเลย I believe in love
แล้วมันตัวจะ